ความแข็งแกร่งของผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา แน่นอนว่าไม่ใช่ที่ทรงผม สวัสดีครับ พบกับพวกเราช่องวิเคราะห์หยัง ช่องที่เราจะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ เรื่องต่างๆที่น่าสนใจและนำมาคุยกันครับ ผมสายฟ้า
น้ำค่ะ
คลิปที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับตัวละครฝ่ายชายอย่างโคนันหรือโคโดชินิจิไปแล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยจะขาดตัวละครฝ่ายหญิงไปได้ยังไง เราก็เลยจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับตัวละครเอกฝ่ายหญิง นั่นก็คือโมริรัน คือโมริรันเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดนะ คนที่ชอบก็คือชอบไปเลย คนที่เกลียดก็เกลียดไปเลย
ใช่
แบบที่เราเคยเห็นในโซเชียลเนาะ คิดว่าตัวละครรันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่ทำเรื่องของรันเนี่ย คือแบบ โอ้โฮ เขียนข้อดีได้แบบเยอะมาก เยอะจนเหมือนอาจารย์โกโชอะ อาจารย์โกโชคือคนเขียน ใช่ไหม คือเหมือนเขาอะยัดทุกความดีงาม ความเป็นนางเอกอะ ใส่ลงมาในตัวละครตัวนี้เลย เอางี้เวลาที่เราคุยกันเรื่องรันน่ะ สิ่งแรก ๆ ที่พี่นึกถึงคือเรื่องอะไร?
แรกๆเลยปะ ก็สิ่งที่นึกถึงก็คือคาราเต้อะ
ใช่ไหม เราจะนึกถึงความแข็งแกร่งของรันก่อนเลย ก็คือเรื่องคาราเต้ ศิลปะการป้องกันตัว การต่อยเสาไฟหัก การเตะ ล การเตะโมริโคโกโร่ แล้วแบบว่าเสายุบ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เรารู้เปล่า หลัง ๆ อะ รันพัฒนาไปถึงขั้นหลบกระสุนปืนได้
โอ้โห สุดยอดเลย
โหด โหด โหดแบบมหาโหดมากแม่
ยังกับหนังฉลอง
เออ <laughs>
<laughs> แล้วทีเนี้ยเรามีข้อดีอย่างอื่นอะไรอีกบ้าง
คนที่ไม่ได้เป็นแฟนโคนันน่ะอาจจะไม่รู้ เอาจริง ๆ อะรันฉลาดนะ โรงเรียนเทตันน่ะมันไม่ใช่โรงเรียนที่แบบกระจอก ๆ แล้วจะเข้าได้ มันเป็นโรงเรียนแบบระดับที่ใหญ่อะ เป็นสนามเคยเป็นสนามจัดสอบอะ
อืม อ๋อ
เออ แล้วโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับภาษา โซโนโกะเคยพูดครั้งหนึ่งว่า รันน่ะเก่งภาษา อ้าว วิชาที่เธอถนัดจะมาแล้วนี่ภาษาไง อะไรอย่างงี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่รันถนัด ก็คือเกี่ยวกับวรรณกรรม โดยเฉพาะเรื่องของสามก๊ก
เหรอ
อืม คือสามก๊กเนี่ย โมริโคโกโร่อะเคยถึงกับต้องไปปรึกษาว่า เฮ้ย ตัวละครตัวนี้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่า ก็คือต้องปรึกษารัน และอีกคนหนึ่งที่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้อะ ก็คือสารวัตรโคเม สารวัตรโมโรฟุชิ คือสารวัตรคนเนี้ย แกเป็นคนที่ชอบพูดอะไรต่าง ๆ ก็ตาม แล้วมันแบบเปรียบเทียบเป็นแบบ เป็นสามก๊ก เป็นวัน เป็นแบบคำของขงจื๊อ อะไรอย่างเงี้ย
แบบกุนซืออะนะ
ใช่
อืม
เออ แบบจีน ๆ เป็นแนวแบบอาจารย์ถือพัดนก อะไรอย่างงี้ <chuckles>
นั่นมันขงเบ้งปะ
ขงเบ้ง ใช่ เพราะว่าชื่อโคเมจริง ๆ มาจากขงเบ้งแต่น่าจะเป็นภาษาของญี่ปุ่น
อ๋อ โอเค เข้าใจละ
อืม แล้วคนรอบตัวแกอะจะไม่เข้า ใจ ในสิ่งที่แกพูด แกต้องมาแปลเอง แต่พอมีรันอยู่อะ แกไม่ต้องแปลเอง เพราะว่ารันน่ะแปลให้หมดเลย พูดปุ๊บ สารวัตรพูดปุ๊บ รันแปลปั๊บ แล้วรันชอบแปลคำพูดของสารวัตรมาก
อืม
เออ แล้วอีกความสามารถหนึ่งของรันนะ รันเป็นคนที่เก่งดนตรี
เหรอ
ใช่ โดยเฉพาะเปียโน มันจะมีอยู่หลาย ๆ ครั้งเลยที่โคนันน่ะคอยถามกับรันว่า "เอ๊ะ พี่รันครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวเสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงตัวโน้ตตัวนี้ใช่ไหมครับ อะไรไหมครับ?"
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ารันก็เล่นเปียโนด้วย
อืม ใช่ ต้องลองไปดูมันมีหลาย ๆ ครั้งเลยที่บอกอยู่ มีอีกข้อหนึ่งที่น่าอิจฉามาก
คือ
รันเป็นคนดวงดี
โอ้โห ดวงดียังไงวะ
จับฉลาก สังเกตดูมันจะมีอยู่หลาย ๆ คดี หลาย ๆ ครั้งเลยที่จับฉลาก จับอะไรอย่างเงี้ย รันน่ะจับฉลากได้ไปเที่ยว ได้ไปอะไรฟรีบ่อยมาก น่าเสียดายนะที่อาจารย์ไม่ได้เขียนว่ารันน่ะไปเล่น หวย
เออ ถ้า ถ้ารันเล่นหวยนี่คงจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยอันน่าจะถูก เออน่าจะถูก
เออ
เอาจริง ๆ น่าจะถูก แล้วรันน่ะเล่นไพ่เก่ง อาจจะเป็นเพราะดวงดี
ฮะ เล่นไพ่ด้วยเหรอ?
รันเล่นไพ่ แรก ๆ อะรันไม่ได้เล่น มันจะมีอยู่คดีหนึ่งที่รันน่ะไปตามโมริแล้วว่า เออ เนี่ย ทำไมไม่กลับบ้านสักที แรก ๆ อะโมริติดเล่นไพ่นกกระจอกมาก ๆ รันตามเขามากๆ ก็ อะ เล่นด้วยไปเลย สุดท้ายติดแล้วชนะบ่อยมาก แล้วรันน่ะก็เป็นคนที่เอาใจใส่ทุกคน โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจ ช่วยเหลือทุกคนด้วยเจตนา คือรันน่ะเป็นคนที่มีเจตนาดีในทุก ๆ การกระทำเลยอืม
นางเอกเนาะ
ใช่ คือคนอื่นอาจจะไม่รู้ แต่ว่า เออ รันมันเป็นคนที่มีเจตนา มีจิตใจที่ดีจริง ๆ มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไฮบาระอะป่วยไม่สบาย
อ๋อ
เออ แล้วรันน่ะก็ เออ ไปต้มข้าวต้มให้อะไรให้แล้วตอนนั้นไฮบาระก็ยังเป็นคนที่แบบ
อืม
เออ ยัง introvert แล้วก็ไม่ค่อยกล้าพูดกล้าแสดงออก อะไรงี้อยู่ ใช่ไหม ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ ไม่แน่อาจจะรู้สึกว่ารันแบบเจ๋อว่ะ
เจ๋อ เออ ก็จริงเนาะ
เออ แต่จริง ๆ แล้วอะ เจตนาของเขาอะดีซึ่งไฮบาระสามารถรับรู้ได้นะ
อืม
ตอนที่กินเข้าไปก็คือยิ้ม ก็คือแบบเรา ช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่ไฮบาระยังปิดใจอยู่ น้อยมากนะที่จะเห็นไฮบาระยิ้ม ถึงขั้นเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อช่วยเบลมอสตอนที่กำลังปลอมตัวอยู่อะ แล้วก็ช่วยไฮบาระอะ
อืม สุดยอดเลยอะ
สุดจริง และอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่ารันเนี่ยเป็นคนที่แบบ เออ ครอบครัวแบบแตกแยก พ่อแม่แยกทางกันมาตั้งแต่เด็ก แบบถ้าจำไม่ผิดอะ เจ็ด ขวบ
น่าสงสาร
อืม ซึ่งตรงเนี้ยทำให้รันน่ะเป็นคนที่โตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าวัย แล้วรู้เปล่าว่ารันน่ะเป็นคนที่เลือกที่จะอยู่กับโมริโคโกโร่ ตัดสินใจตั้งแต่เด็ก เจ็ด ขวบอะ เพราะว่ากลัวว่าโมริโคโกโร่อะจะแบบไปไม่รอดอดตาย
อดตายไม่มีอะไรกินไง พ่อเป็นอะไร พ่อเป็นนักสืบ <chuckles>
เออเออ นี่ขนาดมีรันอยู่ด้วยอะ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านรันยังเคยบอกว่าติดตัวแดงเลยอะ
<chuckles>
คือเด็ก เจ็ด ขวบคิดได้ขนาดเนี้ย มันก็ต้องโตสุด ๆ อะ ในแง่มุมความสัมพันธ์กับชินอิจิอะ รันเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมาก อดทนเก่งมาก โดยเฉพาะการอดทนกับชินอิจิ เหมือนเอาความอดทนทั้งชีวิตมาใช้กับชินอิจิแล้วไหม เออ ไม่เคยหวั่นไหวกับผู้ชายคนอื่นเลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนมาชอบรันเยอะแค่ไหนก็ตาม รวมถึงเป็นคนที่มีเซนส์ความถูกต้องสูงมาก ซึ่งจุดเนี้ยมันตรงกับชินอิจิมาก เป็นคนที่มีเซนส์ในความยุติธรรมสูง อย่างเช่นมีตอนหนึ่งเลย เป็นตอนที่ช่วยเบลมอสตอนที่สองคนนี้เขาไปแบบ เออ
แอล เอ เปล่า?
ใช่ แล้วเขาอะก็ไปเจอกับเบลมอสที่ปลอมตัวเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แล้วตอนนั้นเบลมอสก็กำลังจะตกตึกใช่ไหม คือรันน่ะเข้าไปช่วยแบบไม่ถามไม่ลังเลอะไรเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นตัวเองจะถูกฆ่าอยู่แล้วอะ แล้วหลังจากนั้นชินอิจิก็มาช่วย จนเบลมอสอะงงว่าเออจะมาช่วยฉันทำไม จนมันมี quote คมๆคำหนึ่งอะบอกว่าคนเราอะจะฆ่ากันน่ะมันต้องมีเหตุผล แต่คนช่วยคนน่ะมันจะไปมีคำอธิบายตามหลักเหตุผลกันได้ยังไงกันล่ะ
ง้อ
โคตรเท่ครับ ขี้เก๊กมาตลอด <laughs> ด้วยนิสัยทั้งหมดที่พูดมาทำให้ชินอิจิอะเลือกที่จะปิดบังความจริงกับรันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง เพราะชินอิจิคงจะเชื่อว่าถ้าหากว่าตัวเองพูดอะไรออกไปอะ หนึ่ง รันต้องตกในอันตรายแน่นอน สอง รันต้องช่วยจนเอาตัวเองเข้าไปในอันตรายแน่ๆ อันนี้เป็นข้อดีเท่าที่เราคิดกันได้นะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรอยากเสริมก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ
โอ้ข้อดีรันเยอะอะแล้วรันอ่ะมีข้อเสียอะไรปะ
แล้วพี่คิดว่าไงอะ รันคิดว่ารันมีข้อเสียอะไร
สำหรับพี่เหรอพี่ว่าพี่ชอบรันอ่ะพี่ก็เลยไม่รู้ว่ารันมีข้อเสียอะไร
เออ เอาจริงๆ อย่างที่บอกว่า คือข้อดีอะพูดมาจนเหงือกแห้งเลยเนี่ย ข้อเสียคือแบบก็หายาก แต่ไม่ใช่ไม่มีนะ คือมี คือจะเป็นข้อเสียที่หลายๆคนรู้สึกว่า เออ ไม่ชอบนิสัยตรงนี้ของรันเลย คือรันเป็นคนที่ชอบทำลายข้าวของ <laughs> เออ
ทำไร
อย่างเปิดมาไม่เห็นเนาะ แบบเตะเสาไฟ โอ้ย เสาไฟเกือบโค่นอย่างเงี้ย
เออเออจริงๆมัน
คือเพราะว่ารันเก่งคาราเต้ไงแรงเยอะ
อ๋อ
เออ ทำให้แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นการใส่มาเป็นแก๊ก อาจารย์เขาน่าจะใส่มาเป็นแก๊กให้กับรัน ทำให้รันเนี่ยจะกลายเป็นคนที่แบบ เอ้ย แม่บ้านแม่เรือนดูนุ่มนวล กลายเป็นคนที่ไม่พอใจอะไรฟาดงวงฟาดงา เอาเท้าฟาดนั่นฟาดนี่ ซึ่งมัน มันเยอะไปจนคนรู้สึกว่า เออ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะผิดกฎหมายญี่ปุ่นไหมข้อหาทำลายบ้านเมือง
ทำลายข้าวของทุกทุกที่ก็ผิดหมดแล้ว
เออ ทำลายเสาปูนอะไรอย่างเงี้ย มีครั้งหนึ่งที่โซโนโกะอะพูดถึงชินอิจิ แล้วตอนนั้นน่ะรันคือแบบโมโหชินอิจิอยู่กำลังตีเทนนิสด้วยกันเว้ย
อ๋อ
ใช่ แล้วรันก็เลยตีเทนนิสไป โป้ง แล้วก็ตีไปโดน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ตาข่ายเหล็ก คือรันน่ะตีเทนนิสไปโดนตาข่ายเหล็กอะ จากตาข่ายเหล็กที่มันแบบเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม โดนลูกเทนนิสแล้วบวกแรงโมโหของรันเข้าไปอะ กลายเป็นแบบลูกกลมๆตามแรงเทนนิสเลยอะ ต้องโหดขนาดไหนอะ ทำลายข้าวของสุดๆ
เออ
เจ้าของคอร์ตเทนนิสด่าไหม แล้วที่นึกออกอีกก็รันเป็นคนที่มีอะไรอะไม่ค่อยพูดตรงๆโดยเฉพาะเรื่องของชินอิจิ คือน่าจะเป็นเพราะ nature ของคนญี่ปุ่นป่ะที่จะแบบ เออ เก็บเรื่องราวต่างๆเอาไว้กับตัวเองใช่ไหม
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
เออ ก็คือข้างนอกก็คือแบบพูด เออ ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ แต่ข้างในคือแบบ อืม รู้สึกเก็บความรู้สึกตรงนั้นเอาไว้ น่าจะเป็นเพราะกลัวว่าจะคิดไม่ตรงกับชินอิจิ กลัวว่าเออชินอิจิจะคิดมากหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือรันอะเป็นคนดีไง คืออาจจะกลัวแบบนั้น
แคร์คนไง
เออ เป็นไปได้ เพราะว่าเป็นคนที่แคร์คน มันเลยมีครั้งหนึ่งที่รันน่ะระเบิดความรู้สึกเศร้าออกมาให้กับโคนันเห็น
อืม
ว่าเออ เนี่ย ตัวเองแบบชินอิจิไปอีกแล้วเหรอ จนถึงกับแบบ เออ ฉันไม่อยากฟังแล้ว ฉันไม่อยากจะฟังแล้วว่าชินอิจิเนี่ยจะพูดว่าอะไร จนโคนันก็คือปลอบโคนันชีก็เศร้าแหละ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้อยากจะกลับกลายไปเป็นโคนันอะเนาะ
อืม
อืม แล้วด้วยความที่อยู่กับพ่อคนเดียวแบบครอบครัวแตกแยก พ่อแยกทางกับแม่ แล้วก็คือต้องดูแลพ่อมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย รันก็คือมีโอกาสมากเลยที่จะแบบโตมาเป็นคนที่แบกรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ต้องดูแลบ้าน ดูแลพ่อ ดูแลโมริโคโกโร่ที่แบบวันๆหนึ่งเมาแออะไรอย่างงี้มาตลอด ทำกับข้งกับข้าวทุกๆอย่างเงี้ย
เป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ
เออ ใช่ๆ เป็นหัวหน้าครอบครัว คือโมรินอกจากทำงานแล้วทำอะไรบ้างวะ
นอกจาก โมริเหรอ
เออ
กินเหล้า
เออ แทงม้าแทงม้าเออ <chuckles> คือเป็นคนที่มีแนวโน้มจะเก็บทุก
<chuckles> ขี้เมาเออ ขี้เมา
ๆ อย่างเอาไว้กับตัวเอง เพราะไม่อยากจะให้ใครลำบากอะ อีกข้อหนึ่งอะที่ไปดูตาม Social แล้วคนไม่ชอบเยอะมาก ๆ เลยอะ คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรอะ
คือรันชอบร้องว่า "ช่วยด้วย ชินอิจิ ชินอิจิ ช่วยฉันด้วย" คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ถ้าหากว่าชินอิจิมาในเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ ชินอิจิจะช่วยอะไรได้ ได้บ้าง แต่ว่ารันก็คือจะร้องขอให้ชินอิจิช่วยตลอด
ทั้ง ๆ ที่ชินิจิก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ใช่ แต่นางเอกไง นางเอก
เออ
เราจะต้องร้องหาพระเอกก่อน
เออ ก็จริงเนาะ
เออ คนอื่นก็เลยจะรู้สึก คือคนดูอะจะรู้สึกว่า อะไรวะ ร้องหาชินอิจิอีกแล้ว คือแบบรู้สึกรำคาญ รู้สึกอะไรอย่างงี้
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยหนูมองว่ามันเป็นข้อเสียของการสร้างตัวละครรันขึ้นมาอย่างหนึ่ง
จริงเหรอ?
อืม คืออาจารย์สร้างตัวละครของรันขึ้นมาด้วย ทำให้ทั้งผู้ชายผู้หญิงหลาย ๆ คนน่ะ รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยมันดีเกิน แบบมันเหม็นตัวละครตัวเนี้ย เข้าใจเปล่า?
อ๋อ มันแบบนางเอ๊กนางเอกอะนะ
เออ มันแบบมันดีเกินไป ดีจนแบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะ ที่จะมีคน คนนิสัยแบบเนี้ยบนโลกมันจะมีจริง ๆ เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ นิสัยมันดูจินตนาการมากเกินไป คืออาจจะเป็นเพราะว่าการ์ตูนโคนันจริง ๆ แล้วทีแรกอะ อาจารย์เขาเขียนมาเป็นการ์ตูนโชเน็นที่เน้นให้ผู้ชายอ่าน ก็จะ
อ๋อ
ใช่ ก็จะใส่นิสัยที่ผู้ชายเนี่ยอยากจะให้ผู้หญิงเป็นแบบนี้ อยากจะให้ผู้หญิงแบบ เออ เรียบร้อย อ่อนหวาน เป็นแม่บ้านแม่เรือน อะไรอย่างงี้ ขึ้นมา คือมัน มันดูเหนือไปนิดหนึ่ง คือข้อดีเยอะเกินไปจนหาจุดพัฒนาตัวละครนี้ได้ยากมาก คือมันไม่ใช่ไม่มีจุดพัฒนานะ คือเมื่อก่อนรันเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรงี้ใช่ไหม แต่ว่าหลัง ๆ อะเริ่มเปิดใจที่จะพูดกับชินอิจิ แล้วก็เริ่มเปิดใจที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองให้กับชินอิจิเห็นแล้ว เพราะว่าโซโนโกะแบบคอยผลักดันอยู่ข้างหลังอยู่ว่า เออ พูดเถอะ พูดเถอะ อะไรอย่างงี้ ทำให้มิติของตัวละครตัวเนี้ยมันค่อนข้างแบน ข้างในข้างนอกเหมือนกันไปหมด แล้วมันมีอีกตัวละครหนึ่งที่เอามาเปรียบเทียบกันได้ก็คือไฮบาระ ไฮบาระจะเป็นคนที่มี gap ความเป็นตัวละครที่มันแบบแตกต่างกันน่ะ ทำให้ตัวละครน่าสนใจมาก คือข้างนอกจะเป็นคนที่ เอ่อ เย็นชา แต่ว่าข้างในจะเป็นคนที่แบบใจดี อะไรอย่างงี้ แล้วมีการพัฒนาตัวละครขึ้น ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครของรันที่เป็นคนดีมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย คือรันแทบจะไม่มีอะไรพัฒนาเลย มันจะมีอยู่ มันเหมือนจะมีอยู่จุดพัฒนาอยู่จุดหนึ่ง ก็คือการที่รันเนี่ยกล้าพูดกับชินอิจิมากขึ้น กล้าเปิดเผยความรู้สึกกับชินอิจิมากขึ้น เพราะว่ารันน่ะเป็นนางเอกใช่เปล่า คือถ้าหากว่าพัฒนาจากคนที่ดีมากๆ ไปคนที่เลวร้ายเหี้ยสุดๆไปเลย มันก็จะไม่ใช่นางเอก จะเป็นตัวร้าย
ใช่ ๆ
เออ คือ gap ของรันมันจะแค่ข้างนอกเป็นคนแข็งแกร่งเล่นคาราเต้เก่ง แต่ว่าข้างในเป็นคนกลัวผี คือมันดูแบบดูน้อยนิดมากอะ ถ้าเทียบกับไฮบาระอะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับรัน
และถ้าเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากให้เราวิเคราะห์ตัวละครอื่น หรือหนังเรื่องอื่นนะครับผม เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ